เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Rogue Legacy ภาคที่สองนะฮะ ไปเราไปลุยกันดีกว่า ไปลุยกันเลยนะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะฮะ อ่าโลกเกิดอะไรขึ้น โอ้ มาถึงปราสาท โอ้ <laughs> มา เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่า เล่นไงเนี่ย อ่ากด เอ ดี อ๋อ กดคลิกเพื่อฟัน กดกระโดด อืม กด Space Bar นี่ to jump อ่า ได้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  แล้วมาเล่นไงวะเนี่ย อ๋อ เล่นก็คือฟันเนี่ยเหรอ เอ้า เดี๋ยว แล้วกระโดด อ๋อ กระโดดก็ได้ กระโดดขึ้นไปได้ อ่ะ กระโดดมางี้ กด R เอ้ย กดผิด เอ้ย นี่ต้องมีของนี่ไง ว่าแล้วต้องมีของนะ นี่ โอ้โห แต่มันกระโดดสูงมาก กระโดดสูงมากจริง กดตัว R มันน่าจะเป็นโน้ตนะ โอเค ไปต่อ เราลุยอย่างเดียว มา เออ โอ้โห ข้างในเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ตัว ตัว มา เออ โอ้ย โอ้โห แรง อืม เอาดิ ฟันไป <laughs> กล้าบวกก็มา ฮะ ฟันแล้วก็จะได้ตังค์ด้วย แล้วไปไหนต่อ กดตัว S อืม S แล้ว อ๋อ กด S แล้วก็ Space Bar จะเป็นการกระโดดลง อืม อ่า มา เฮ้ย โอ้โห เออ มา เฮ้ย อ่า เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ไป อันนี้คืออะไร ชิปเหรอ ฮึบ เอื้อ S อ๋อ มันทำให้โดดสูงขึ้น มันฟันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย S นี่ มันจะถึงแล้ว <gasps> มันได้แค่เนี้ย โดดขึ้นได้ไหม ฮึบ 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 อ้าว ฮึบ ฮึบ อ๋อ อืม สปรินต์เหรอ อ่าลอง มัวๆเออ อืมไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ให้ตาย อะไรไงวะเนี่ยขึ้นไง อ่าอิน เออ จะถึงแล้วนะ อ๋อ มั่ว <laughs> ไปลุยต่อ โอ้โหสูงอ๋อต้องกดย้ำๆเหรอ ไป อันนี้กด R เพื่อ เพิ่มโผล่มาอย่างงี้ข้างบนมีของปะ ไม่มีอ่ะ ปื๊ดโอ้โหกด space bar อุ้ย เจ็บ อ่านี่ทำอะไร ฮึบฮึบโอ้ย โอ้อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย ผ่านไปได้ไงวะเนี่ย มั่ว มาเออขึ้นมาอุ้ย เออฟัน คืออะไร มีดาบอยู่ข้างในด้วยนะ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ หนึ่งสองสามไม่ถึง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ฮึบ เออถึง โน้ต มา ขึ้น บวก อืมไปต่อฮะ ลงมาข้างล่าง ตรงนี้ที่ไหน เก็บฟันให้หมดโต๊ะทุกอย่างเราเก็บให้เรียบ เออ อุ้ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้มาขึ้น แดดอ่ะกดตัว E เพื่อแดด ฮึบอ๋อ เก็บของก่อนไปข้างบนก็ไปได้นะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่ ไปทางไหนกลับทางเดิมแน่เลย นั่นไง <laughs> วนไปวนมาเอามา ขึ้น เอามาอีกทีนึง อ่ามา โดดโดด เอา เออเออ แหมต้องแบบใช้ความไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออเออมา ช่วงแรกน่าจะเป็นการสอนเล่นก่อนนะฮะนี่ มีโน้ตอีกแล้ว อุ้ย สามารถปล่อย อ๋อ F เพื่ออะไร อ๋อ F ป้องกันนะฮะ เพื่อบล็อก มาน้ำหมด ไปไงต่อ กระโดดฟัน ตรงนี้ น่าจะไปทางนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ฮึบ เอ็ดเนี่ยเหรอ มันจะขึ้นได้ อ๋อลงเชอะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ อ้าว ผ่านเลย <laughs> ออกมาแล้วฮะ นี่น่าจะเป็นของจริงนั่นหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ โอ้โหเต็มเลย อุ้ย อ้าว กด R อืม นี่ก็ นี่คืออะไร สำรวจให้หมด โอ้โห ฟันฟันแน่ เอ้ย เออ เออ อุ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะ โอ้ลูกตา โอ้ย อือ อือ รู้จักมูนไนท์หรือเปล่า เออ เออ เอออุ้ยเจ็บแต่เนี่ย เจ็บไหมเนี่ยเอออ้า เออ เออโอ้ย ทางเริ่มเจ็บแล้ว อ่าโอ้ยสองตัว เอาไงวะ งั้นต้องหนึ่งกระโดด พออุ้ย โดนด้วยเหรอ เออ <gasps> เอออุ้ยโดนโดนโดนเอาดิ เขาบวกกันตรงๆเลยแล้วกัน <gasps> เดี๋ยวนะเลือด เลือดจะหมด อันนี้ข้างบนไปไหนห้องบอสเหรออุ้ยเดี๋ยว อะไรอะ อุ้ย ไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าคือไปไหนแต่เราก็ไป เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ เออ อุ้ย <gasps> เออเออ โอ้ เริ่มมาก็ตายซะแล้ว นี่คืออะไรอ๋อนี่คือลูกหลานเราเหรอ อ่านี่คือเพิ่มอืม ไปคนนี้แหละ เจ้าคือผู้สืบ สืบ เจ้าคือผู้ผู้เจ้าคือผู้สืบทอดนั่นเอง นี่ไงครับ เจ้าคือผู้สืบทอด ตระกูลของเรา นี่อัพมา อัพฐานได้ด้วย หมด ยิงไงวะเนี่ยโอ้ ธนู ธนูซะด้วย มาไปให้ต่อ ลุยไปเลยพี่ ผมพร้อมแล้ว โอ้โหเสียตังค์ด้วยนะ มา ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมที่จะตายแล้วไป นะ ทำอะไรอะ ไปนะ อ่า เอออุ้ยแรง <laughs> ยิงไงวะเนี่ยอ๋อคือแบบกด เล็งอ๋อ แบบนี้โอเค ไป เฮ้ย เอออุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะธนูแรง เฮ้ย เออ เล็งเหยียบยิงอืออย่างแม่น มามาได้หมดละตอนเนี้ย พี่ ไม่โดน ก็ไม่โดนเหมือนกัน เฮดช็อตปะ โอ้เดี๋ยวนะ เออ เออ ย้อยๆ headshot นะดอกนี้ เอ้ยเอาเดี๋ยวอยู่ อยู่บน ไป ลองยิงนี่มันคืออะไร เออไม่โดน อุ้ย เฮ้ย อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรเหรอ พี่อุ้ยเอออะไรนะ ยิงไว้ก่อนไม่รู้ว่าคืออะไร อุ้ยนี่ไงคือนี่นี่เองเออ โอ้ย โอ้ยโอ้โห เอออุ้ยใคร พี่เออ โอ้ยเดี๋ยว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  เยอะเยอะเยอะเกินไปเดี๋ยวนะ อ่ะ <gasps> เอออุ้ย มาเล็งเล็งเล็ง เอ้ามาให้ยิงเลยแหม มาอย่างนี้ก็ยิงดีครับ อืมเรียบร้อยไป เยอะว่ะ ไปได้ไหมเนี่ย <gasps> อึ๊บ อย่าเพิ่งพังนะ โอ้พอดีเลย โอเค ถ้าอย่างนี้เราลงได้อะ อ่า อืม ได้ครับพี่ ผ้าคลุม ผ้าคลุมใหม่ นี่คืออะไรอะ อ๋อ อุ้ยแอะ ทำไมไม่กดแดด เออเมื่อกี้ทำไมไม่ข้ามตรงนี้ไป <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่านี่คืออะไร อันนี้อุ้ย อ่า คืออะไรวะเนี่ย อ่าคือ ยังไปไม่ได้ อืม เราต้องไปทางไหนตอน อุ้ย กดแดชสิลูก เออ เราไปสำรวจนี่ไงตรงนี้ อุ้ยเอาแล้ว มันแม่นโอ้โหลากหัวคมคม เออ เอายิงทะลุได้ <laughs> ยิงทะลุแพลตฟอร์มโอ้โหอย่างนี้ก็หวานเลย อือหือ วิฝานทองคำ พี่ใจเย็นๆเดี๋ยว โอ้โหมา อ่าทางนี้ผมได้ ได้เรื่อยๆนะ อือหือได้เรื่อยๆแหละ ว้า อือ อู้ อู้ อ่า เฮ้ยมันคืออะไรถ้าลงไปเอาเราก็ตายใช่ไหม ยังไม่เอาก็ได้เออ มาขนาดนี้แล้ว ถ้าตายนี่คุ้มเลย ลูกตายิงอุ้ยยิงได้ปะ ยิงตรงนี้ เอ้ายิงได้ อ่ามา ข้างล่างไปได้ เฮ้ยใครยิงข้างบน บอกมานะ เอื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ เกือบลงมา ลงมา ไปอีกแล้ว โหลดเด้ง ไปชั้นต่อไป ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ลุยต่อ ยิง ตัว อาร์ นี่คืออะไรลีเหรอ ฮะ อ๋อมันคือ คืออะไรเนี่ย <laughs> อ่า ลงไม่ได้เหรอ อ๋อยิงอุ้ย โอ้ย สะเทือน ออกมาทางไหนวะเนี่ย ที่ที่ไหนเนี่ย มืดไปหมดเลย อ่า หลุดออกนอกปราสาทมาแล้ว นี่หลุดมาแล้วที่ไหนวะเอ้า เดี๋ยว อะไรเอ้า What the อุ้ยแต่ธนูแรงนะ ดูดิ เนี่ย ธนูไป <laughs> โอ้ ธนูแรงมาก มาอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ตานี้เราจะเล่นเป็นนักดาบหญิงแล้วกัน นะฮะตระกูลของเรานะครับ อ๋อก็คือถ้าเราแบบแพ้เนี่ยมันก็คือแบบ มันก็จะ แบบว่าแบบ อ่าลูกหลานของเราก็จะแบบมาแทนใช่ไหมอ๋อ เรามีลุงไว้ตีดาบแล้ว Enchant มา หมด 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 โอเค ไปต่อ สวัสดีลุง สวัสดีจ้า อ่ามีอะไรทำไหม อ่า โอ้บาย ซื้อด้วย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวมา แฮ่ๆเดี๋ยวเวลาลุย ไปเลยลุง นะสิ ไปเลยนะ ผมละพร้อมแล้ว ไป มา หญิงแกร่งคนนี้จะสามารถไปถึงได้ขนาดไหนกัน เออ เดี๋ยวนะ นี่นี่เออ อ่าอู้อะไรเนี่ยเฮ้ยไก่ อ้า ถ้าแต่อุ้ยโอ้แต่มันโดนแรงเลยนะอืม อืมอืม อุ้ยเดี๋ยว ไม่แรงจังอ่ะอ้าอุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เออ เออโอ้โหเต็มเต็ม ดอกนี้ เออเออ นึกว่าเล่น Elden Ring อืม อืมมา เฮ้ยมานะมานะ ไปนะ เอ้ย ลงโอ้ย พี่ อ่อนให้มันก็ได้ เออ เอ้ยยอมเว้ย เออ นี่แน่ตาแตกไปดิ พี่โอ้โหร้อนก็ร้อนเล่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อู้ เออเออ เออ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 อ้าว เออชีวิต จบลงแล้ว เดี๋ยวนะมีตัวนี้ด้วย โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดอยากให้ทำต่อนะกดไลค์ไว้ละกันนะหรือคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye